หนูได้สอบมาแล้ว2รอบก็คือรอบที่1กับรอบที่2แต่ว่ารอบที่1ไม่ผ่านข้อเขียนหนูก็เลยกลับไปอ่านหนังสือใหม่อีกรอบแล้วก็กลับมาสอบรอบที่2ค่ะ
อืม ค่ะรอบที่สองก็คือติดแล้วก็ติดแพทย์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่บ้านหนูค่ะจังหวัดยะลาคือโรงพยาบาลเขาอะค่ะแบบการเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์อาจจะไม่ดีเท่าแบบในสงขลาคุณปู่หนูต้องย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ
อืม
หนูเลยแบบว่าอยากมีความฝันที่แบบอยากเป็นแพทย์กลับไปช่วยพัฒนาชุมชนของตัวเองใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะ สวัสดีค่ะชื่อณดาอึ่งสร้อยทองชื่อเล่นหลินหุ้ยนะคะจบจากโรงเรียนธิดานุเคราะห์ค่ะติดวิทยาลัยแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตโรงพยาบาลราชวิถีค่ะรู้สึกดีใจมากแล้วก็ตกใจมากๆเพราะว่าคือสอบมาแล้วอีกรอบหนึ่งไม่ผ่านแล้วก็อันนี้เป็นรอบที่2แล้วคือดีใจมากๆที่สอบข้อเขียนผ่านค่ะคอร์สสดนะคะก็มี5วิชาค่ะคือฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตแล้วก็อังกฤษค่ะก็คือเป็นการทวนเนื้อหาทั้งหมดนะคะให้กระชับแล้วก็ครอบคลุมค่ะ
วันนี้เรามาเรียนเป็นคอร์สอะไร
เป็น train สัมภาษณ์ค่ะช่วงเช้านะคะก็จะเรียนเป็นจริยธรรมก็เป็นเคสแล้วก็คุณจริยธรรมแพทย์6ข้อค่ะแล้วก็มีเลคเชอร์ที่เกี่ยวกับความรู้รอบตัวก่อนสัมภาษณ์คือรู้สึกกระวนกระวายมากกลัวมากว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ใจเต้นตึกๆๆมากค่ะก่อนสัมภาษณ์หลังสัมภาษณ์ก็คือรู้สึกสบายใจขึ้นโล่งใจขึ้นค่ะแล้วก็รู้แนวทางว่าเราควรตอบยังไงค่ะวิธีการเตรียมตัวสอบนะคะก็คืออ่านหนังสืออ่านเนื้อหาแล้วก็ทำโจทย์ค่ะการทำโจทย์สำคัญมากเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเราบกพร่องตรงไหนอ่อนตรงไหนเราจะได้แก้ค่ะก็สู้ๆนะคะก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นค่ะสำหรับคนที่อยากจะมาติวที่ MST MED นะคะก็คือมีการสอนเนื้อหาที่ครอบคลุมแล้วก็มีโจทย์เยอะมากๆค่ะให้ทำเป็นข้อสอบเก่าค่ะได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ หนูได้สอบมาแล้ว2รอบก็คือรอบที่1กับรอบที่2แต่ว่ารอบที่1ไม่ผ่านข้อเขียน
อืม
ก็เลยกลับไปอ่านหนังสือใหม่อีกรอบแล้วก็กลับมาสอบรอบที่2ค่ะ
ค่ะรอบที่สองก็คือติดแล้วก็ติดแพทย์เลยใช่ไหม
ที่บ้านหนูค่ะจังหวัดยะลาคือโรงพยาบาลเขาอะค่ะแบบการเข้าถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์อาจจะไม่ดีเท่าแบบในสงขลาคุณปู่หนูต้องย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์นะคะ
อืม
หนูเลยแบบว่าอยากมีความฝันที่แบบอยากเป็นแพทย์กลับไปช่วยพัฒนาชุมชนของตัวเองใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้อะค่ะ